คลาทุสวร,ร์ไมเคิลวิญญาณที่รักของฉันฉันอคาราทุสวร,ร์ไมเคิลมาที่นี่วันนี้เพื่อพูดคุยกับพวกคุณทุกคนเกี่ยวกับเรื่องสำคัญอย่างยิ่งเกี่ยวกับโลกของคุณจิตวิญญาณนนั้เป็นที่รักของฉันตอนนี้คุณกำลังเข้าสู่ช่วงที่เราเรียกว่าพายุ เดอะสตรอซึ่งมันเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งของการเปลี่ยนผ่านของคุณบนมาตุภูมิโลกมาเทอร์เอิรแล้วนี่หมายความว่าอย่างไรสำหรับมวลมนุษยชาติในส่วนต่างๆของโลกเหตุการณ์หรือตัวเล่งปฏิกิริยาของคุณได้เริ่มปรากฏขึ้นแล้วโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้า โปรดอยมองพวกมันว่าเป็นเหตุการณ์เชิงลบพวกมันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการชำระล้างและการเปิดเผยจิตวิญญาณแห่งความมืดดาร์กโซนแต่ละตอนจะมีลักษณะเหมือนกับว่าไม่เกี่ยวข้องกันแต่จริงๆแล้วมันจะนำไปสู่อีกตอนมันเหมือนปฏิกิริยาลูกโซ่ที่มีเอฟเฟกต ลูกโดมิโน,โน <Okay. S 1> เมื่อคุณเข้าร่วมชมคอนเสิร์ตวงออเคสตราเครื่องดนตรีที่แตกต่างกันผู้ควบคุมวงจะกำกับการแสดงและการไหลของเครื่องดนตรีเช่นเดียวกับที่นี่แต่ละเหตุการณ์ทำให้เกิดเหตุการณ์ต่อไปปรากฏขึ้นเนื่องจากการสั่นสะเทือนสูง ซึ่งมาจากพระเจ้าโดยมีจุดประสงค์เพื่อกระตุ้นการล่มสลายของ 3D Metric ระบบสามมิติมันถูกสร้างขึ้นดังที่คุณทราบเพื่อให้ทุกคนหลับไหลอยู่เฉยๆและไม่ตั้งคำถามใดๆพวกเราชาวกาแล็กซีได้กล่าวไว้ในข้อความก่อนหน้านี้ว่า ชุมชนแห่งแสงสว่าง l i k ์คอม m ูนิตี้กำลังเผยแพร่ข้อมูลเท็จโดยไม่รู้ตัวและต้องหาต้นตอของข้อมูลนั้นสิ่งนี้จำเป็นต้องได้รับการพูดถึงอีกครั้งในวันนี้และเปิดเผยให้เห็นว่าเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการก่อนการขึ้นสู่สวรรค์พรีแอเซนชั่นโปรเซส มันจะเปิดทางสู่ความจริงและจะช่วยเหลือผู้ที่อยู่ในเส้นทางแห่งจิตวิญญาณและพร้อมสำหรับขั้นตอนที่สำคัญที่สุดของวิวัฒนาการเพื่อไปถึงอาณาจักรที่สูงขึ้นและเปลี่ยนร่างกายจากเนื้อหนังไปสู่ร่างกายแห่งแสงสว่างตอนนี้เรามาพูดถึงไว้์ฮทคนดี ที่เป็นความลับลึกลับซึ่งมักถูกกล่าวถึงว่าทำอะไรบางอย่างอยู่ตลอดเวลาว่าพวกเขารับผิดชอบสถานการณ์ต่างๆนาน,นาคุณเคยเห็นพวกเขาบ้างไหมหรือพวกเขาทำอะไรที่สำคัญสำหรับมนุษยชาติบ้างคำตอบคือไม่พวกเขาไม่มีอยู่จริง มนุษย์สร้างเรื่องราวเกี่ยวกับพวกเขาขึ้นมาคุณมีพันธมิตรอริอรียนและไม่มีพลังมากพอที่จะชำระล้างทั้งโลกคุณจึงต้องก้าวเข้ามาและช่วยเปลี่ยนความเป็นจริงของคุณคุณต้องรับผิดชอบต่อโชคชะตาของตัวเองเราจะช่วยคุณในช่วงเวลาสำคัญ เมื่อต้องการความช่วยเหลือของเราเพื่อช่วยเหลือไกอาพมานดามาเตอร์ไกอาจนถึงช่วงเวลานั้นคุณต้องถามตัวเองว่าฉันมีส่วนช่วยเหลือกระบวนการขึ้นสู่สวรรค์อย่างไรเป็นการส่วนตัวฉันทำสมาธิเงียบทุกวันหรือไม่ฉันเผยแพร่ความรัก ให้เพื่อนบ้านหรือไม่ฉันช่วยคนที่ต้องการความช่วยเหลือหรือไม่บราบาบา,บาวิญญาณที่รักของฉันโปรดหยุดตัดสินกันและกันและเริ่มรักกันละกันไม่มีสิ่งใดสูงส่งไปกว่าความรักบริสุทธิ์สูงสุดคุณคงไม่อยากติดอยู่ในโลกสามิติอีกรอบไปจนนิรันด วิญญาณใหม่ที่เข้ามาอย่างโลกในตอนนี้ยังไม่ได้มีวิวัฒนาการสูงพอที่จะช่วยเหลือใครพวกเขาเพิ่งเริ่มเส้นทางการเดินทางของจิตวิญญาณอยากตื่นตระหนกเกี่ยวกับสุริยุปราคากลยุทธ์อีกอย่างหนึ่งของพวกดาร์กโซลคือจะทำให้มนุษย์หวาดกลัวนี่คือ สิ่งที่พวกเขาทำเสมอระบบสุริยะนี้ได้รับการปกป้องมาหลายยุคหลายสมัยตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการฟื้นฟูสมดุลและความสงบสุขในกาแล็กซีทางช้างเผือกพระเจ้ารวมถึงปร,รมาจารย์ที่ขึ้นสวรรค์และตัวฉันพร้อมที่จะได้เห็นโลกใหม่ New Earth โดยปราศจากการมีส่วนร่วมของตัวควบคุมความมืด Dark Controller จงเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางที่ครุขครับระหว่างการเกิดพายุก่อนขึ้นสวรรค์นี้ทั่วโลกของคุณเหล่า Dark Entity ของคุณมักจะออกมาพร้อมกับแผนการไล้สารละ ซึ่งเปิดเผยตัวพวกมันมากขึ้นเรื่อยๆพวกเขาคิดว่าพวกเขารู้วิธีเล่นหมากรุกแต่ในความเป็นจริงพวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำจะเล่นหมากฮอสได้อย่างไรในขณะน,นี้ยังไม่มีอะไรแน่นอนในโลกของคุณจะถึงเวลาที่คุณจะเห็นอย่างชัดเจนและเข้าใจความหมายว่าอย่างไรที่แท้จริงไวท์ฮท ไม่มีอยู่จริงจะไม่มาช่วยอะไรคุณหรอกคุณจะช่วยเหลือตัวคุณเองได้พระเจ้าของคุณขอบใจทูตแห่งกองกำลังแสงแห่งดาราจักร a m Brother of Galactic l i ิกไ o ท์ฟโปรดรับพรและความรักสูงสุดของฉันเราทุกคนเชื่อมโยงกันอัครทูตสวรรค์ไมเคิล ชาแนลโดยเอเลนาวลเกสทูดแห่งกองกำลังแสงแห่งดาราจัก